สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้พี่ตาลนะคะก็จะมาทำสไลม์สูตรตามใจพี่ตาล คือพี่ตาลชอบสีอะไรนะคะ ชอบสูตรอะไรก็จะใส่ตามนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ตาลก็จะมาทำเป็นสูตรใสนะคะ ที่พี่ตาลชอบเล่นนะคะ นี้นะคะใช้กาวตาม้าสูตรใสนะคะ ส่วนน้ำยานะคะเป็นพี่ตาลชอบสูตรที่ใช้ แป้งโยคีนะคะ อันนี้คือน้ำของแป้งโยคีนะคะ ที่เรากรองส่วนของแป้งตกตะกอนลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ พี่ตาลจะใส่แชมพูด้วย แชมพูใสๆนะคะ พี่ตาลใช้โดฟสูตรใสๆนะ สี อ่า พี่ตาลใช้สีนี้เลย อืม มัน เป็นสีที่พี่ตาลชอบคือพี่ตาลชอบสีทองเนาะ สีทองมุก นี่นะคะ อันนี้คือเราไม่ต้องใส่ผงมุกเลยนะ เพราะมันเป็น สีมุกอะคริลิกนะคะ สีทอง นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นสูตรง่ายๆนะ ใส่กาวลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาใส่สีนะคะ สีมุกอะคริลิกอันนี้เราก็มาใส่ลงไปเลย อืม หยดแล้ว ใส่เยอะหน่อยนะ พี่ตันอยาก ได้ให้มันแบบสวยๆมากๆ อยากเอาไว้เล่นนะ ว้าว มันสวยมากๆเลยอะค่ะน้องๆ สีมุก สีทอง นี่จะเห็นชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็มาใส่แชมพูนะ อันนี้ลงไปเลย แชมพู พี่ตาลว่าเวลาใส่แชมพูลงไปอ่ะ มันจะ เวลาเล่นสไลม์นะ มันจะทำเป็นเหมือนลูกโป่งได้ แต่เราอย่าไปคนแรงมาก เดี๋ยวมันจะเป็นฟองเยอะ โอเค เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมน้ำยาเลย สองช้อนก่อนละกันเนาะ ว้าย ยืดเลย เริ่มหนืดๆแล้วนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เติมน้ำยาอีกนิดนึงเนาะ สีสวยนะ สีทองมุกของพี่ตาล สวยมากๆ พี่ตาลก็คนจนใกล้จะใช้ได้แล้วนะ สีนี่ สวยมากๆ <laughs> สวยเวอร์เวอร์ เอ๊ะ หรือว่าเราชอบ เราก็เลยว่ามันสวย นี่ น่าจะอีกนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ นี่ เมื่อกี้พี่ตานะใส่ เบบี้ออยล์ลงไปด้วย ให้มันไม่ติดมือเวลาเล่นนะคะ ให้มันนุ่มมือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาเลย ใหญ่มาก <laughs> เป็นมุกนะคะ สีทอง ชัดไหมเอ่ย ฟูมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราใส่ แชมพูลงไปเนาะ สีสวยมากนะคะ เป็นเป็นประกายทอง ว้าว ชิ้นโตๆ ใหญ่มากเลยอ่ะ นุ่มด้วยอ่ะ บีบไปอย่างกับ บีบสกุชชี่เลยค่ะ ฟูมาก นุ่มฟู ยิ่งเล่นยิ่งหมั่นเคี้ยวนะ <laughs> ดู สีสวย แต่ไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นออกเหลืองทองเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นประกายมุกนะคะนี่ ดูใกล้ๆว้าย นี่ ระเบิดเลย ว้าว สวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะน้องๆ นี่ สไลม์ตามใจพี่ตาลนะ สีทอง ดูสีเขา ว้าย เนื้อดีมาก โอ้พี่ตาลทำใหญ่โตมากเลย สนุกมาก ดูก็ได้สไลม์สวยๆ สมใจนึกนะ มาหนึ่งอัน โอ้ จะยืดดีไปไหนเนี่ย ใหญ่มาก อู้ อู้ คลิปนี้นะคะพี่ตาลก็ได้สไลม์สมใจนึก มาเล่นแล้วนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ชอบเล่นสไลม์นะคะอย่าลืม เลยเล่นแล้วต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ นี่พี่ตาลเล่นแล้วพี่ตาลก็ต้องล้างมือเหมือนกันเผลอไปหยิบอะไรทานเข้าเนาะ ต้องระวังด้วยนะจะติดติดเสื้อผ้า จืด <laughs> ไม่แตกด้วยนะดู โอ้โห ก็ยังไม่แตก นี่ ว้าย <laughs> แตกไหมแตกไหมดูดูก็ยังไม่แตกจ้ะ ดูดูดู อืม อืม สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่พี่ตาลเคยแจกอ่าพวงกุญแจโดเรมอนไปนะคะแล้วมีผู้โชคดีห้าท่านนะคะที่ได้รับรางวัลแต่มีคนมารับรางวัลน่ะแค่สามคนเองเหลืออีกสองรางวัลนะคะที่ยังไม่ได้ อืมพี่ตาลก็ขอตัดสิทธิ์นะคะสองคนนี้ไปเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะที่จะมารับของรางวัลส่วนเจ้าโดเรมอนที่เหลือนี่ นี่นะ เจ็ดตัวอันนี้และสองรางวัลนะคะ อืมเอาเป็นว่า ผู้ที่มาติดตามพี่ตาลนะ ที่มาเม้นใต้คลิปนี้ อืมสองคน อันนี้เป็นสองคนแรกที่ติดตามจริงๆนะเพราะว่าถ้าได้ดูคลิปพี่ตาลท้ายคลิปนี้ก็จะเห็นว่าพี่ตาลมาแจกโดเรมอนสองรางวัลอันนี้แล้วนี่ นะให้มาเม้น ชื่อที่อยู่นะคะ ใต้คลิปนี้เลยพี่ตาลก็จะจัดส่งไปเลย สองคนแรกเท่านั้นค่ะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะ คลิปนี้คือคลิปที่พี่ตาลทำสไลม์ตามใจของพี่ตาลนะ โอเคยังไง ใครมาดูก่อนนะได้ไปเลย เม้นไว แสดงว่าติดตามพี่ตาลจริงๆนะที่ดูก่อนสองคนแรกเท่านั้นนะคะสองรางวัล ได้ไปเลยนะชื่อที่อยู่นะคะเพราะพี่ตาลจะจัดส่งไปเลย จะได้ไม่ต้องมาถามนะว่าใครได้ใครได้ ส่งไปเลย ได้เลย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ตาลมาแจกอะไรอีก ใครดู บ๊ายบาย